9 10 11 2 3 4 15 16
ออย
เฮ้ยหลบลิฟต์
พี่สนใจเลี้ยงน้องมึงอะ เอาเปล่า
คืออะไรครับเลี้ยงต้อนรับเหรอ
มึงอยากรู้มึงก็ไปดูเองดิ แต่กูว่า มึงน่าจะชอบอยู่แล้ววะ นะ พี่เขาให้มึงไปนวดอะ
กูไม่ไป
มึงเลือกเองนะไอ้สัตว์ เอาไง ไปเปล่ามึงอะ
ไปด้วยกันดีไหม ผมอยากไปคนเดียว
ชีวิตมึง เลือกเองดีกว่า
ใช่ชีวิตมึง ตัดสินใจเองดิ เอาไง เอาดิเอาไง ฮะ
สวัสดีครับพี่
กว่าจะมาได้นะคนสวย มึงรู้ใช่ไหมมึงต้องทำอะไรอ่ะ
ถ้าหนูไม่ทำอะ
มึงน่าจะชินอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ไอ้สัสหยุด
พี่หนูไม่ทำได้ไหม หนูขอร้อง หนูขอร้อง
ไม่อยากทำใช่ป่ะ ไม่อยากทำก็ได้ อันนี้ นี่ มาใกล้ๆนี่ มาใกล้ๆไม่ต้องกลัวอันนี้ นี่ ถ้ามึงไม่อยากทำก็ไม่เป็นไรกูมีทางเลือกให้มึง กูมีทางเลือกให้ ทางเลือกที่หนึ่ง คือมึงเป่าปี่ให้กู แล้วกูจะรับเลี้ยงมึงเป็นน้อง มึงก็จะไม่ต้องโดนทุกคนในนี้ ส่วนทางเลือกที่สอง ก็คือถ้ามึงไม่ทำอ่ะ มึงก็ต้องโดนวนเวียนเวียนวน ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง มันก็แค่ทุกคนในนี้เขาจะล่อมึงหมดเอง นะ มึงจะตกเป็นของสาธารณะ แล้วนอกจากมึงจะโดนเอาตูดแล้วอ่ะ มึงจะต้องโดนส้นตีนด้วย มึงเลือกเองแล้วกัน เฮ้ยเฮียนี่คิดช้าใช่ไหม สองทางเลือกไม่พอใช่ไหม ไม่ต้องกลัวนะ คนใจดีอย่างกูอะ มีทางเลือกที่สามให้ คราวนี้น้องเลือกเองแล้วกันนะ ว่าน้องจะเอาเหล็ก หรือมึงจะเอาเอ็น ส่วนไอ้เฮียที่เพิ่งเข้ามาใหม่อ่ะ กูให้แม่งเลือกแล้วแม่งไม่มา ช่วยไปจัดไวนอตเซเว่นให้หน่อยดิ